มาพูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยดีกว่านะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ พื้นที่ก็เริ่มน้ำลดลงแล้วนะคะ รวมไปถึงที่จังหวัดสระบุรี บ้านเกิดของพระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้าด้วยค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็เดินทางกลับที่จังหวัดสระบุรีนะคะ แล้วก็ถ่ายสภาพบ้านให้ดูหลังโดนน้ำท่วมหนักในรอบ 10 ปีเลยค่ะ ทันทีที่ถ่ายละครเสร็จพระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้าก็รีบเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดสระบุรีนะคะ เพื่อเยี่ยมคุณแม่พร้อมถ่ายคลิปให้เห็นสภาพบ้านแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ หลังโดนน้ำท่วมสูงเกือบมิดชั้นหนึ่งมาได้1สัปดาห์ ซึ่งตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วนะคะ โดยครอบครัวเนี่ยก็ต้องต่างช่วยกันทำความสะอาดบ้านค่ะ มิกก็เผยว่านี่เป็นน้ำท่วมหนักในรอบ 10 ปี ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าจะมีพายุเข้ามาซ้ำอีกหรือเปล่า
ตอนนี้
ข้างล่างนี่หัวแม่
น้ำลดลงไปแล้วนะครับผมแต่ว่า รอดูว่าจะแบบ มีพายุเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับผมปกติแล้วที่บ้านที่จังหวัดสระบุรีแม่ผมจะท่วมประจำนะครับผมแต่ว่าที่ผ่านมาคือไม่ได้ท่วมมา10 ปีเต็มๆครับตั้งแต่ปี54นะครับ รอบนี้เป็นครั้งแรกเลยในรอบ10 ปีนะครับผม แม่ผมก็เป็นห่วงบ้านนะครับแล้วก็เป็นห่วงญาติด้วยนะฮะไม่ออกไปไหนครับอยู่ที่บ้านนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะทุกกำลังใจเลยที่ส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายๆบ้านที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผม ขอให้มันลดลงเร็วๆนะครับ